ใครต้องเจอใครผลจับสลากนักกีฬาไทยรายการแบดมินตันชิงแชมป์โลก2025สหพันธ์แบดมินตันโลก BWF ได้มีการจับสลากประกบคู่การแข่งขันแบดมินตันรายการใหญ่ในศึก BWF World Champion s h i p หรือศึกชิงแชมป์โลก2025 b w f w o r l d c h a m p ป o n s h i p 2025ระหว่างวันที่25 3 1ถึงส1สอข้อ68นี้ที่ Adidas Arena ในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสสำหรับนักแบดมินตันไทยได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด15คนจาก5ประเภทประกอบไปด้วยประเภทชายเดี่ยววิว,วกุลวุฒธธิวิทิสารแชมป์เก่ากันกันตะพลหวังเจริญประเภทหญิงเดี่ยวเมย์รัชนกอินทนนท์อดีตแชมป์ปี2013หมิวพปรปวีช่อชูวงศ์เมย์ สุพนิดาเกตุทองและครีมบุษนันอึ้งบำรุงพันธุ์ประเภทชายคู่บาสเดชาพลภูวรานุเคราะห์กับสกายกิตินุพงศ์เกตเรนพีพิพรชัยสุพ,พันกับโอโมกพักพลท่ร,รัศกุลประเภทหญิงคู่เกณฑ์ลักษิกากันละหะกับจำแจมพระไทยาธาเหมือนวงประเภทคู่ผสมบาสเดชาพลภูวรานุเคราะห์กับเฟมสุพิศราเพียวสามพรานไตเติ้ลรุธนภักดปทองกับเจน ชนิชาสุดใจประภารัตและโอโมกพักพลธ่รัสกุลกับจอมแจมพระไทยมาสเหมือนวง ล่าสุดผลการจับสายออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยในประเภทชายเดี่ยวรอบแรกวิวกุลวุฒิวิธิสารมือวางอันดับ3ของรายการมืออันดับ3ของโลกและแชมป์เก่าพบกับยูเรียลฟรานซิสโกแคนจูรามืออันดับ165ของโลกจากเอลซันวาดอร์กันกัตฑพลหวังเจริญมืออันดับ47ของโลกพบกับอเล็กลานิเยมือวางอันดับ7ของรายการมืออันดับ7ของโลกจากฝรั่งเศสประเภทหญิงเดี่ยวรอบแรกเมย์รัชนกอินทนนท์มือวางอันดับ10ชองรายการมืออันดับ10ของโลกและอดีตแชมป์ปีสองพ บกับเหนียนทุยลินมืออันดับ23ของโลกจากเวียดนามมิวพรปวีช่อชูวงมือวางอันดับ6ของโลกพบกับจัสลินฮอยอยู่ยานมืออันดับ105ของโลกจากสิงคโปร์ครีมบุษนันอึ้งบำรงพันมืออันดับ18ของโลกพบกับเทเรซาสวาบิความืออันดับ92ของโลกจากเช็กกียและเมย์สุพนิดาเกตุทองมือวางอันดับ11ของรายการมืออันดับ11ของโลกพบกับมิรินดาวิลสานมืออันดับ112ของโลกจากเยอรมนีประเภทคู่ผสมรอบแรก บาร์เดชาพลภูวรานุเคราะห์กับเฟมสุพิศราเพียวสามพรานคู่มือวางอันดับ3าของรายการคู่มืออันดับ3ของโลกและไตเติรนรุธนพักอุบทองกับเจนเชนิชาสุดใจประภารัตคู่มือวางอันดับ14ของรายการคู่มืออันดับ15ของโลกได้บายในรอบแรกส่วนโอโมโอพักพลธีร,รัสกุลกับจอมแจม พาไทยมาดเหมือนวงคู่มืออันดับ48ของโลกพบกับจูเลียนไมโอกับเลอาปาแลโม่คู่มืออันดับ36ของโลกจากฝรั่งเศสประเภทหญิงคู่รอบแรกเกนลักซิกากันละหะกับจอมแจมพาไทยมาดเหมือนวงคู่มืออันดับ41ของโลกพบกับกรอนย่าซอมเมอร์วินกับแองเจล่าอยู่คู่มืออันดับ30ของโลกจากออสเตรเลียประเภทชายคู่รอบแรกบาร์ดเดชาพลภูวานุเคราะห์กับสกาย กิตินุพงศ์เกตเรนคู่มือวางอันดับ12ของรายการคู่มืออันดับ12ของโลกได้บายในรอบแรกส่วนพีพรชัยสุพันธ์กับโอโมกพักพลธีร,รัสกุลคู่มืออันดับ43ของโลกพบกับเชินซี่ยี่กับเพรสลี่สมิธคู่มืออันดับ30ของโลกจากสหรัฐ